ตัวนี้เสียงนี้นะครับจากที่ประสบการณ์นะครับที่ผมเคยวิเคราะห์งานมา ตัวนี้จะเป็นเสียงเกี่ยวกับ
นี่นี่ ชัดเจน
ปั๊มพวงมาลัย power เสียงนี้
อันอันนี้อันนี้มี
ชัดเจน
ไม่ใช่ครับผมว่ามีคนเป่านกหวีดอยู่ข้าง
ไม่ใช่
ๆอันนี้คลิปนี้นะครับมีควันออกมาตอนเช้าๆติดเครื่องเช้าๆเนี่ยควันจะออกลอยๆออกมาเป็นลูกๆ
ลูกเขาแจ้งว่ารถวิ่งอยู่แสนสองหมื่นโล แล้วเกิดชาร์ปละลาย เนื่องจากน้ำมันดีเซลเนี่ยรั่วไหลเข้าไปในห้องน้ำมันเครื่อง
ฮะ
รั่วไหลเขาแจ้งแบบนี้
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมน้าต้อยครับ
ผมจารย์เบียร์ครับ
พบกันในรายการช่างรู้ช่างคุยครับผม
ครับผม
ทีนี้จะเป็นเรื่องของคลิปวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมจะขอเข้าไปดูก่อนนะครับมีหลายหลายคลิปมากซึ่งอยากจะให้อาจารย์เบียร์ได้ฟังแล้วก็ลองวิเคราะห์ให้ผมหน่อย
อ่าฮะ
เนาะมาดูที่คลิปแรกครับพี่อันนี้ลองฟังเสียงครับอ่าปกติว่าอาการเนี้ยมันปกติไหม
อือฮึ
คอมแอร์ตัดต่อไวมาก
การตัดต่อของแอร์จะไวหรือช้า ผมจะถามลูกค้าก่อน ถ้าลูกค้าไม่เคยไปซ่อมระบบแอร์เลย ผมจะมองไปที่ตัวหน้าคลัตช์คอมแอร์ซึ่งเป็นคลัตช์แม่เหล็ก ตัวนี้ถ้าระยะมันยิ่งห่างเท่าไหร่ ในการจับหรือปล่อยของคลัตช์แม่เหล็กเนี่ย มันจะมีเสียงดังขึ้นมากเท่านั้น
อืม
แล้วยิ่งเป็น หนึ่งจุดเก้า Power เนี่ยเขาเน้นเป็นเรื่องการเงียบของเสียง เขาก็เลยออกแบบแผ่นคลัตช์ไฟฟ้าตัวนี้ให้มันมีระยะที่เหมาะสม แต่เมื่อลูกค้าใช้งานไปสักระยะหรือนานๆแล้วเนี่ย
อืม ครับ
การสึกหรอของหน้าคลัตช์แม่เหล็ก มันสึกหรอมากขึ้น ก็เป็นระยะห่างของการจับของตัวคลัตช์แม่เหล็ก ประเด็นที่สองก็คือเมื่อลูกค้าได้ไปทำการทำเกี่ยวกับระบบรักษาระบบแอร์มา ไม่ว่าจะเป็นการเติมน้ำยา การแว็กอะไรพวกนี้
อืม
ถ้าอาการแบบนี้เนี่ยแสดงว่าน้ำยาในระบบของแอร์นั้นเกินมาตรฐาน มันจะเกิดแรงดันใช่ครับ
น้ำยามากเกินไป
มันจะเกิดแรงดันเพราะว่าในระบบแอร์เนี่ยมันจะมีสวิตช์แรงดันตัวจับแรงดันมาตรฐานอยู่
อ๋อ อืม
ถ้าเกินเนี่ยมันก็จะตัดต่อตัดต่อตัดต่อตลอด แต่ถ้าลูกค้าไม่เคยทำอะไรมาเลยแอร์เย็นปกติ
อืม
ผมก็จะมองไว้ที่คลัตช์ไฟฟ้านะครับหรือคลัตช์แม่เหล็ก
หน้าคัดคอม
ใช่ครับ
แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าไป maintenance มาไปทำมากับระบบแอร์
อ่า ใช่ครับ
ก็จะมีผลในเรื่องของการเติมน้ำยาที่เกิด
ใช่ครับ
ยังมีอีกคุณเบียร์รอสักครู่รอสักครู่
นะ ตัวนี้เสียงนี้นะครับจากที่ประสบการณ์นะครับที่ผมเคยวิเคราะห์งานมา ตัวนี้จะเป็นเสียงเกี่ยวกับ
นี่นี่ ชัดเจน
ปั๊มพวงมาลัย power มันทำให้ใบพัดของปั๊มเนี่ยไปเสียดสีกับของเสื้อตัวปั๊ม power มันเป็นสาเหตุอะไรบ้างหนึ่งขาดการดูแลรักษาในการเปลี่ยนน้ำมัน
อืม
power ตามเกณฑ์มาตรฐานที่บริษัทผู้กำหนดสองอาจจะเกิดอุบัติเหตุมา
ครับ อืม
นะครับและทำให้แรงดันภายในปั๊มเนี่ยมันตกคร่อมอยู่ ใบแพนก็เกิดการสึกหรอ
อืม
มีแค่นี้แหละที่ทำให้มันเสียหายได้
อาการนี้เสียงนี้ใช่เลย
ใช่ครับปั๊มพวงมาลัย power พวงมาลัย
วีดวีด วีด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 
ใช่ครับ นะ
พังต่อไปครับอาจารย์เบียร์โอ้โห
ถ้ามีเสียงนี้ขึ้นมาเนี่ยอย่าไปมองว่าเทอร์โบเสียหาย
อื
เพราะมันจะดังอยู่บริเวณแถวเทอร์โบเนี่ยถ้าเสียงเนี้ยนะ
ม ครับ
แต่ตัวเนี้ยมันดังเกี่ยวกับชุดควบคุม vacuum สุญญากาศ
อ๋อไอไอชุดเนี้ยเหรอครับไอชุด
ถ้าภาษา ไม่ใช่ครับจะอยู่หน้าบริเวณหน้าเครื่องชุดนี้เนี่ยเป็นแผ่นไดอะแฟรม
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แกนนี้เหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ตัวที่เสียหายก็คือ EVRV valve ตัวนั้นจะเป็นตัวควบคุมสูญญากาศที่มาปรับที่
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ใช่ที่เทอร์โบเลยอ๋อ
ไม่ใช่ครับ ลูกค้าบางท่านนะครับมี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 เคยเจออาจารย์
ครับ
มันมีเสียงนี้ขึ้นมาเนี่ยสั่งเปลี่ยนเทอร์โบทั้งลูกเลย หรือว่าศูนย์เป็นอู่ภายนอกเนี่ยเปลี่ยนไปเสร็จปุ๊บอาการไม่หาย
อืม
เพราะประเด็นสำคัญมันไม่ใช่เทอร์โบเสีย
อืม
มันเกี่ยวกับตัวควบคุมมันเสียหายควบคุมสูญญากาศไม่ได้ มันก็เลยมีเสียงดังมาที่แผ่นไดอะแฟรมแต่ถ้าวิเคราะห์ผิดจุดปุ๊บเนี่ยลูกค้าเสียตังค์โดยเปล่าประโยชน์
อืม มันคือตัวอะไรนะครับ EVRV
EVRV เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาทั่วไปเรียกว่า
อ๋อ
vacuum ควบคุมสูญญากาศปรับคีบใบเทอร์โบแปรผัน
ก็คือตัวเนี้ยมันใช้ควบคุมคีบใบพัดเทอร์โบ
ใช่ครับ
อ๋อเพื่อให้มันทำงานได้ดี
อาจารย์ทราบไหมว่าทำไมเขาไม่ใช้ระบบไฟฟ้าเข้าไป
ไม่แน่ใจเพราะว่าจริงๆอ่ะมันมีระบบไฟฟ้าแล้วนะตอนเนี้ย
อ่าอันนี้ผมมีข้อมูลการที่ระบบไฟฟ้ามาอยู่กับความร้อนของเทอร์โบเนี่ยมันทำให้อายุการใช้งานอุปกรณ์มันสั้นแต่สูญญากาศเนี่ยมันไม่มีการช็อตหรือไม่มีการ
อืม อืม
arc คุณสร้างมาเท่าไหร่มันก็ใช้ไปเท่านั้น
อืม อืม
แล้วมันก็ไม่สร้างมาไม่พอมันก็ release ออกไปสู่อากาศโดยที่ไม่เสียหายและไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนซ่อมแซมอุปกรณ์ทางไฟฟ้าเนี่ย
อย่างนั้น ครับ อืม
มันมีชั่วโมงงานของมัน
อืม
แต่ EVRV หรือวาล์วตัวเนี้ยคุณมีสร้างแรงดันได้มันก็ทำงานได้และกลไกไม่ซ้ำซ้อนถ้าเกิดมันเสียหายมันก็จะมีเสียงเตือนหรือว่า
อืม
มีอาการรถวิ่งไม่ออกแต่ถ้าเป็นระบบไฟฟ้าเข้าไปควบคุมเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยไฟโชว์อุปกรณ์เสียหายแล้วอุปกรณ์ค่อนข้างแพงในรถบางรุ่น
อืม อืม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 
ที่ใช้ นะครับแต่อีซูซุเราเนี่ยเป็นรถที่ต้องการความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่แล้วเนี่ยเขาจะไม่เอาเทคโนโลยีพวกนี้มาใส่
อืม
นะครับเพราะว่ามันไม่มีความจำเป็น
อืมแล้วก็เสียหายไวด้วย
มากน้อยเท่าไหร่ ใช่ครับรถจะวิ่งดีไม่ดีไม่ได้อยู่ที่ชุดควบคุมมันอยู่ที่ตัวของเทอร์โบเอง
อืม
นะครับ
โอเคอันนี้ต่อเลย อันนี้คลิปนี้ ควันนะครับมีควันออกมาตอนเช้าๆติดเครื่องเช้าๆเนี่ยควันจะออกลอยๆออกมาเป็นลูก
การสตาร์ทรถใหม่เช้าๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า
ๆครับ
เครื่องยนต์ สามพัน
ครับ
หรือเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ทำไมต้องเป็นเวลาเช้าๆ
อ่าฮะ
อาจารย์ต้อยทราบไหมครับ
ผมไม่ทราบจริงๆครับผมยังผมยังงงเลยควันเนี่ยออกมาได้ไง
อ่า การจุดระเบิดการจุดระเบิดของน้ำมันดีเซลเนี่ยมันต้องมีอุณหภูมิที่เหมาะสมถูกไหมต้องไหมครับ
ครับ
อุณหภูมิของอากาศอุณหภูมิเครื่องยนต์อุณหภูมิของเชื้อเพลิง
อืม
มันต้องเหมาะสม มันถึงจะ
อืมอืม
จุดระเบิดเผาไหม้ได้อย่างสมบูรณ์
อืม
อันนี้ผมจะไปที่เครื่อง สองพันห้าร้อย ก่อน
ครับครับ
พออุณหภูมิห้องเผาไหม้มันยังไม่อุ่นไม่เพียงพอการสตาร์ทรถเช้าๆเนี่ยการเผาไหม้มันก็ไม่สมบูรณ์ไปด้วย ในระยะหนึ่งรถที่เหมาะสมกับการใช้งานที่ดีที่สุดคือความร้อนมันจะต้องขึ้นอยู่ตรงกลางของหน้าปัดเนี่ยคือจุดที่พร้อมใช้งานที่สุดน้ำหล่อเย็นจะอยู่ที่ แปดสิบห้า องศาเซลเซียส
อืม
ที่ผมเห็นภาพในคลิปเนี่ยผมอธิบายว่ารถสตาร์ทใหม่ๆตอนเช้า
อืม
อ่าตัดไปทีละเคส
อ่าโอเค
อ่าคืออุณหภูมิห้องเผาไหม้หรืออุณหภูมิเชื้อเพลิงเนี่ยยังไม่เหมาะสมที่จะใช้งานมันก็เลยทำให้การจุดระเบิดเนี่ยเกิดมีความลงเหลือของควันขาวมาหลายๆมันไม่
อืมอืม เขาเรียกว่าจุดระเบิด ไม่ไม่ดีอ่ะ
ยังไม่สมบูรณ์ครับมันเสียหายไหมมันไม่ได้เสียหายแต่เพียงแค่มันรออุณหภูมิที่เหมาะสมเท่านั้นแต่ถ้ารถที่เสียหายล่ะ
ไม่สมบูรณ์ อืม อืม
อ่าถ้ากรณีที่รถวิ่งร้อนๆเนี่ยอุณหภูมิก็ร้อนแล้วแต่จะมีควันไหลอย่างนี้อยู่ส่วนแรกที่ผมจะไปดูก็คือหนึ่งเลขกิโลที่ลูกค้าใช้งานไปเนี่ยประมาณเท่าไหร่สองดูว่าการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยเต็มไปตามระยะที่กำหนดหรือไม่ส่วนที่สามลูกค้าเนี่ย
อ่าอ่าโอเคปกติ ครับ
มีการตรวจสอบพวกกรองอากาศกรองเชื้อเพลิงเนี่ยบ่อยครั้งแค่ไหน
นี่คือเรื่องพื้นๆเลยนะ
ใช่ครับ
เรื่องพื้นๆที่เราเราอาจจะมองข้ามไปครับที่เราจะต้องใส่ใจมันนะครับ
แต่ถ้ามันเป็นช่วงเช้าๆแล้วหายไปเนี่ย
อืม ไม่ไม่
ไม่ต้องไปตกใจครับเนื่องจากอุณหภูมิของน้ำมันดีเซลหรือเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยมันยังไม่เหมาะสมในการเผาไหม้นาทีประมาณ
อ๋อ อันนี้ก็ไม่น่าตกใจอะไร
ใช่ครับ
นะครับ
เสียงนี้
อันอันนี้อันนี้มี
ชัดเจน
ไม่ใช่ครับ ผมว่ามีคนเป่านกหวีดอยู่ข้าง
ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ที่ผมมองในคลิปนี้นะครับผมจะมองไปที่หน้าคลัตช์คอมแอร์
ๆอืม
หน้าคลัตช์คอมแอร์ไม่ขยับก็แสดงว่าระบบแอร์ยังไม่ทำงาน
อ่าอ่าอ่าอันนี้
ผมก็จะตัด ปั๊ม power ออกไปถ้า power มันจะเป็นเสียงที่นุ่มนวลกว่านี้
อ่าเมื่อสักครู่ที่ได้ยินไปตอนแรก
ใช่ แต่ตอนนี้เนี่ยผมก็จะตัดไปทีอย่างก็เหลือแต่พูเล่เฟืองพ่วงนะครับ
หนึ่งจุดเก้าอีกแล้วนะครับ
หนึ่งจุดเก้า
หนึ่งจุดเก้าอีกแล้ว
ตัวนี้อาจจะหมดการสภาวะของจระบีภายในมันเกิดการใช้งานไปมันแห้ง
มันเหมือนอ๋อมันเป็นตัวลูกลอก
ใช่ครับ
ซึ่งเออไอไอรุ่นนี้มันมีลูกลอกสองตัวใช่ไหมอาจารย์อ๋อ
ใช่ครับ แต่ตอนนี้ผมได้ยินเสียงแบบนี้ผมยังไม่ฟันว่าตัวใดตัวหนึ่งแต่ผมฟันไปที่ลอกหน้าเครื่อง
อ่าโอเค
อาจจะเป็นตัวบนก็ได้ตัวล่างก็ได้
เขาเรียกว่าลูกลอกแอร์
เตะตึงสายพาน
อ๋ออ๋อแต่ทีเนี้ยถามว่ามันสามารถอัดจาระบีได้ไหม
อ่า มันทำได้ครับแต่ผมไม่แนะนำมันไม่ใช่การซ่อมที่เป็นมาตรฐาน
อืม อืมอืมอืม
ท่านอาจจะระบีไปเนี่ย มันอาจจะได้ช่วงสักระยะหนึ่ง
หนักเลยครับทีนี้
ความปลอดภัยพวกนี้ท่านอย่าไปซ่อมแซมเอง ผมแนะนำให้เปลี่ยนเพราะอย่างน้อยเนี่ยไอ้ตัวซีลปิดการจระบีรั่วซึมก็ได้เปลี่ยนใหม่ เพราะพวกนี้ไม่ยางก็พลาสติก
อืม
นะครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วจาระบีก็มีอายุของมัน
ใช่ครับมันมีลูกค้านะครับ
เขามีตบท้ายมีตบท้ายอาจารย์เบียร์
แฟนเพจแฟนเพจเรานี่แหละนะครับโทรมาหาผมโทรมาปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับควันไหล
ออกควันไหลคล้ายๆกับตะกี้อ๋ออ๋อ
ใช่ผมผมก็เลยถามลูกค้าว่าลูกค้าไปเอาข้อมูลมาจากไหนผมก็ได้เข้าไปดูคลิปที่ลูกค้าให้เข้าไปดูนะลูกเขาแจ้งว่ารถวิ่งอยู่แสนสองหมื่นโล
อย่าอย่าเลยครับ อืม
แล้วเกิดชาร์ปละลาย เนื่องจากน้ำมันดีเซลเนี่ยรั่วไหลเข้าไปในห้องน้ำมันเครื่อง
ฮะ
รั่วไหลเขาแจ้งแบบนี้ช่างนะเขาแจ้งว่าน้ำมันดีเซลเนี่ยมันรั่วไหลเข้าไปในห้องน้ำมันเครื่อง
ไอ้น้ำมันเชื้อเพลิง
ใช่ครับ
ไหลเข้าไปผสมกับน้ำมันเครื่อง
ใช่จนทำให้ชาร์ปละลายแล้วผิดถูกยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ผมยืนยันว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้
เออผมก็ยังแปลกๆครับ
นะครับเพราะว่าผมดูจากคลิปเนี่ยเขาบอกว่ารถเนี่ยวิ่งปกติหมด
ถ้าถ้าอย่างเคสน้ำเข้าไปปนน้ำมันเครื่องยังน่าเชื่อถือมากกว่า
อ่าออยผ่านออยอย่างนั้นผ่านออยยังยังเป็นไปได้แต่เขาบอกว่าน้ำมันดีเซลเนี่ยมัน
ใช่ผมว่า เออ ใช่
เล็ดลอดมาจากตัวของระบบเชื้อเพลิงเนี่ยเข้าไปอยู่ในแท้งน้ำมันเครื่องอะครับ
ครับ เข้าไปทางไหนอะ
ผมดูจากท่อทางน้ำมันมันน่าจะไปไม่ได้
<laughs> ไม่น่าจะมีไปได้ครับ
เนาะ แล้วพอก็อีกเรื่องหนึ่งที่สงสัยคือเขาบอกรถเนี่ยถ้าขับวิ่งได้ปกติ
อืม
วิ่งร้อยสามร้อยสี่ปกติแต่ทำให้ชาร์ปละลายเนี่ยผมมองไปที่สาเหตุอื่นคือหนึ่งน้ำยาหล่อเย็นคุณมีปัญหาไหม
ครับ นั่นแหละครับผมว่า
น้ำมันเครื่องคุณหมดสภาพในทางปฏิบัติในทางที่ดีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะอย่างน้อยถ้ามันเล็ดลอดลงไปเนี่ยแหวนทุกตัวต้องมีปัญหาหรืออีกจะไปได้อย่างนึงคือฝาสูบแตก
นั่นแหละฮะ โอ้โหในเรื่องใหญ่เลย
อ่าอันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องแบบว่าแค่ควันตุยๆแล้วนะครับมันก็จะเป็นถึงกับ
จริงถ้าฝาสูบแตกนี่
เสียง
อาการหนักเป็นไปไม่ได้
<laughs> แต่ก่อนฝาจะร้าวเนี่ยเครื่องยนต์พังหมดแล้ว
โอ้โหแล้วตอนนี้เราเป็นอลูมิเนียมด้วยไม่ใช่เหรอโอ้โหมันไม่ใช่ว่ามันจะแตกกันง่ายๆใช่ไหมครับ
นะครับ อลูมิเนียมอลลอยเป็นอลลอย ใช่ครับ ถ้ามันจะไปได้อีกอย่างหนึ่งก็คือปั๊มแรงดันสูงรั่วเพราะว่ามันใช้เฟืองขบกันอยู่ในเครื่องยนต์
อ่าอันนี้เป็นไปได้
ถ้าตัวนั้นน่ะ มันน่าจะเป็นไปได้มากกว่า
เป็นไปได้ที่สุดด้วยซ้ำ
นะครับแต่
ปั๊มเนี่ยแหละครับ
แต่ถ้ารถใช้งานปกติไม่ได้เป็น remap ไม่ได้เป็นดันรางโอกาสที่จะเป็นน้อยมาก
ไม่น่า ไม่น่าจะเป็นตัวที่อาจารย์เบียร์พูดนี่ผมเห็นไหมเห็นภาพว่า
อืม แต่ถ้าอธิบายแบบผมเนี่ยผมผมว่าจะคอยตามได้แต่ถ้าบอกถ้ามาจากหัวฉีดผ่านมาแหวนมาลงมา
ใช่ใช่ ไม่น่าใช่ครับ
มาที่ห้องมันเป็นไม่ได้ครับหนึ่งความร้อนต้องเผาไหม้กี่องศาครับ
ไม่น่าใช่ อืม โอ้ย
อะไรเข้าไปมันก็เผาไหม้หมด
เป็น เกลี้ยงหมดครับไม่มีเหลือ
ใช่ครับ บางทีน้ำรั่วเข้าไปเนี่ยน้ำตาน้ำแตกปะเกนแตกเนี่ย
นะครับ อืม
ยังหาจุดออกไม่เจอเลยเพราะว่ามันไปปุ๊บมันก็ฉุดระเบิดไปหมด
ครับมันก็หายแวบไปแล้วครับใช่
แต่น้ำหาย นั่นนะครับ
วันนี้เราซัดกันยับนะครับเป็นคำตอบดีๆจากอาจารย์เบียร์นะครับวันนี้ผมน้าต้อยแล้วก็อาจารย์เบียร์นะครับกับรายการช่างรู้ช่างคุยวันนี้เราขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ก่อนยังไงอย่าลืมกดไลค์กด
จานเบียร์ครับผม แชร์
กด
Subscribe
โอเคครับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ